Oh shit! Shit! Oh shit! Oh! ก็สวัสดีพี่ๆน้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องไปกับปาพี่เกดเช็ดกล้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเป็นฝ้า ก็พอดีวันนี้มาซ้ำหมาย ผมบอกตรงๆนะ ตั้งแต่คันหักรอบที่แล้วไปอ่ะผมยังลืมมันไม่ลงเลย คือรอบที่แล้วผมมาตีใช่ไหมหมายเนี่ยตั้งใจว่าจะไปตีตรงนู้นครับ ตีได้ 50% คันหักโอ้โห รีวิวแม่งแบบโคตรสั้นอะรีวิวได้แบบนิดเดียวถ้าวันนั้นผมไม่หักนะ เป็น10ต้องมาแก้มือซะหน่อยโอ้วันนี้หนาวมากเฮียตื่นเช้ามาขับรถมา สั่นแม่งสั่นอย่างเงี้ย มันขับรถแม่งสั่นอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรหนาวเลยกูใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนี่ยแม่งยังกันไม่ได้อะแล้วบอกเลยว่าวันเนี้ยอุปกรณ์คือเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่า ไม่ใช้คันนั้นแล้วคันนั้นไม่เอาแล้วเอาไปเก็บเอาคันนี้แทนเป็นคันระดับตำนานผมไม่ได้เล่นมานานแล้วคันนี้มาดูกันนี่ครับคันระดับตำนานใครที่ติดตามช่องผมนะตั้งแต่แบบ 1,000 3,000 ซับอย่างเงี้ยทุกคนต้องเคยเห็นคันนี้แน่นอนครับมันเป็นคันแบบคันแรกที่ผมแบบว่าใช้ออกช่องเลยนะใช้บ่อยมาก คันระดับตำนานนี่ครับคันระดับตำนานโอ้โหเฮียเป็นคัน UL แบบคันคูเลยคันนี้คือแบบเป็นคันคูของผมเลยนะคันแรกที่ผมแบบเริ่มใช้แบบเวทอ่อนๆเลยอะ <laughs> คันนี้แทบไม่ได้ออกมาเล่นเลยครับตั้งแต่ใช้คันซีเซอร์บอกเลยว่าวันนี้แม่งไม่มีหักแน่นอนอะกูจะใส่แบบสุดแรงเกิดเลยอะแล้วดู เซนครับ เด้งๆดึงๆคันอย่างนี้ถ้าถามว่าคันแบบนี้แม่งเหมาะกับใครมั่งผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นคันที่แบบเหมาะสำหรับ มือใหม่ทำไมถึงเหมาะสำหรับมือใหม่แบบอยากเล่นคันอ่อนๆกับพวกปลาช่อนอะไรพวกเนี้ยกระสูบก็ตกได้ถ้าใครอยากลองเอาไปตกปลาช่อนเป็นคันอ่อนๆนะอยากลองแบบคันแรกว่ามันเข้ามือหรือเปล่าผมแนะนำคันนี้เลยราคาไม่แพงครับราคา180 บาทประมาณ180 บาทครับทำไมถึงเหมาะกับมือใหม่เวลามันหักคือมึงจะไม่เสียดายเลย170 บาท180 บาทคือมึงจะไม่เสียดายเลยไอ้แค่ลองคิดดูนะ170 บาทอะเลยเอาคันนี้มาคือแบบหักช่างแม่งหักคือแบบ ทิ้งถังขยะไปเลยตัวนี้เวท 2.8 ครับส่วนความยาวที่ผมแนะนำนะมันมีหลายความยาวมากเลยนะมันมีแบบเมตร5เมตร6เมตร8เมตร9เมตรอะไรประมาณนั้น
Okay.
เยอะจำไม่ได้แล้วว่ามันมีกี่เมตรแต่ว่าความยาวที่ผมแนะนำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.6 เมตร 1.5 ผมว่ามันสั้นไปหน่อย 1.8 ผมว่ามันยาวไปแล้วมันหนักไปด้วย 1.6 คือแบบ very good ครับกับหมายแบบหมายเงี้ยหมายแบบไม่ค่อยใช้ระยะแต่ว่าคันมันตีไม่ค่อยไกลนะแต่ว่ามันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือคันมันจะแบบปลายมันจะแบบดึงๆเงี้ยปลายมันแบบจะเด้งๆเงี้ยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลาย solid ด้วยนะปลาย solid คือ นี่ครับ มันตันทั้งดุ้นแล้วมันตันทั้งดุ้นถ้าถามว่าไอ้ดึงๆอย่างเงี้ยมันดียังไงเว้ยเวลามันจะส่งเหยื่อที่แบบมีน้ำหนักน้อยๆอย่างเงี้ยมันจะส่งได้ไกลเพราะว่ามันจะใช้แรงดีดของคันในการส่งเหยื่อด้วยนี่แทนที่จะเป็นคันแข็งๆคันแข็งๆมันจะไม่ค่อยดีดใช่ไหมพอเป็นคันอ่อนๆปุ๊บแม่งดีดปู้ แล้วบอกเลยว่าแม่นมากคันนี้ผมตีโคตรแม่นอะไม่อยากจะโม้หรอกไอ้เหี้ยโอเคลุยกันเรารีบประกอบดีกว่าบอกเลยวันนี้เอาไม่ให้กระเด็นไอ้สัตว์คัน UL เวท 2-8 180 บาทจะตกปลาช่อนได้ไหมไปดูเซตยุคแรกๆของผมเลยเซตนี้ถ้าเอาเหยื่อแมลงสาบมานะโอ้โหกลับคืนสู่วันวาน ส่วนเหยื่อที่เล่นนะเหยื่อเดิมตัวนี้ก็เหยื่อเดิมครับวันนั้นยังไงอย่างนั้นตะกั่วเดิมด้วยตะขอเดิมด้วยกูเก็บเอาไว้นี่ครับปลายางทรงซีแมนประมาณ 6.5 เซนนะหนักประมาณ2 กรัมยังยืดคือเก่า ยังยืดคือเก่า นี่ครับตัวนี้จะจับคู่กับตะขอเบอร์1นะไม่ใช่ 1O นะเบอร์1ไม่ใช่ 1O นะครับทุกคนเบอร์1คือเล็กกว่า 1O นะครับ สีเดิมเลยนี่สีขาว สีขาวหางแดงกูมาแน่แล้วกูก็จะมาแน่นอนครับวันนี้ผมบอกเลย วันนี้ไม่มีตบยุงนี่อากาศโคตรดีอ่ะเหี้ย อากาศหนาวๆเงี้ยปลามันไม่ค่อยกัดเว้ย แล้วถามว่าทำไม ถ้าคนเลี้ยงปลาเนี่ยเขาจะเข้าใจดีเว้ยเวลาหนาวๆเงี้ยเขาจะไม่ให้อาหารปลาเลยนะเพราะว่าปลากินไปแล้วท้องมันจะอืดแล้วมันจะไม่ย่อยเหี้ยแล้วมันจะแบบมันจะป่วยมันก็ตายไปเลยก็ได้เหมือนคนนั่นแหละเวลาหนาวๆเราก็ขี้เกียจเหมือนกันเนาะเราไม่ค่อยอยากทำอะไรครับปลาก็เหมือนกันครับสิ่งมีชีวิตกูเอาระดับตำนานออกมาแล้ว action ก็โอ้โหดีเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เซตกัน โอ้โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ กำลังดีแต่วันนี้ผมมาคนเดียวด้วยนะ อุบาสเขา กินเลี้ยงครับวันนี้เป็น อาทิตย์ก่อนที่จะปีใหม่เขาบอกว่า อะไรรู้ไหมทุกคน เขาบอกว่าเขาจะตามมา ไม่เชื่อโม้ไม้แรก ใช้ไปเรียนซูเปอร์วายแล้วกันนะ ไม้แรกเลย เปิดหัวสวยจัดเลยครับ เนี่ยอ้าวเฮ้ยไม้แรกนะเนี่ยนี่ไม้แรกนะเนี่ย นี่ไม้แรกนะเนี่ยโอ้กูจับสายไหมไม้แรก มีใครเห็นไหมกูหาสายไม่เจอเว้ยนี่ไม้แรกนะเนี่ย ตัวมันเล็กครับตัวนี้เดียวเองก็ถอดถุงมือเดี๋ยวแม่งไม่ได้ดั่งใจกูเลยเนี่ยถุงมือเนี่ยเฮียมันไม่ได้มัน ใส่ทำไมถุงมือมันจับเซนไม่ดีทุกคนหาสายไม่เจอเฮียมันก็ เฮียไม้แรกแม่งแดกเลย ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เฮ้ยนี่ฮะเฮ้ย เชี่ยแม่งกัดตอนกูจะยกไอสัตว์ <laughs> ตัวนิดเดียวอย่างเงี้ยผมต้องขอจูนคันหน่อยนะครับวันนี้ไม่ได้จับนาน น้ำหนักแม่งแบบเปลี่ยนเลยอะ แต่ว่าได้อยู่นะ เนี่ยโอ้โห แดกเลยครับ ฟองฟอสเลยฟองฟอสเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยฟองฟอสเลย ใหญ่ไหมเนี่ย เรียกว่าแม่งคาแล้วแน่เลยวะ เรียบร้อยครับ แม่งตัวไม่ใหญ่ครับเอาแม่งติดนี่หว่าเฮียแม่งลากแม่งไปติดไอ้สัตว์ แม่งปล่อยเลย เบ็ดไม่เปิดด้วย ตัวไม่ใหญ่นะเห็นเหยื่อแบบแม่งหายไปครึ่งหนึ่งอะถ้าผมตัดสินใจสับมันก็ได้แล้ว <laughs> มันจะเล่นไงเฮียหน้าดีกว่าเมื่อกี้ไม่ work หลบหน่อยหลบหน่อยแต่มันเห็น เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ผมพอจะรู้แล้วว่าปลาแม่งชอบอยู่แถวนี้กันด้วยตรงนู้นมันไม่ค่อยอยู่กัน ชอบอยู่ตรงนี้กันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ปลาแม่งมากองอยู่ตรงนี้เต็มเลย โคตรเงียบไปแบบเนี้ย ปลาไปไหนแล้ววะ เงียบจัด หมายไปหมดแล้ว หมดเลยเฮียตื่นเช้ามาโดนแหเก็บมด นี่อ่ะเช้านี้อะไรครับนี่อ่ะ เงียบจัด อะไรครับเนี่ยเจอคนทอดแหสองคนเลย สัตว์เราทอดแบบไม่ใช่ทอดไปที่ๆด้วยนะแม่งทอดทุกที่ ย้ายคลองครับเฮียมันเงียบเกินไปแล้ว <laughs> ย้ายคลองดีกว่าไปนู่นเลย อุ้ย เฮียมันเป็นเฮียอยู่ตรงเท้าวะ <laughs> กูลืมเลยเฮีย แดดออกแล้วยังไม่ได้สักตัว แบตก็จะหมด ตรงไหนวะที่กูทำหักอ๋อตรงนี้นี่เอง <laughs> ตรงนี้นี่เอง เผื่อ ยังอยู่ โอเค กูเปลี่ยนคลอง <laughs> กูเปลี่ยนคลองครับผมไม่อยู่แล้ว โอ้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  โอ้เปื้อนหมดแล้วไอ้เหี้ยกูเปื้อนหมดแล้ว น่าโดนสาด เป็นหมายแบบหมายจอบอะบางๆ อุ้ยนี่ไง กดโดนไหมเนี่ยกูว่าไม่โดนแน่เลยว่ะ โดนไหมอุ้ยโดนว่ะ อุ้ยขาด not good. ขาด ได้แล้วอุ้ยสายกูสายกู สายกู เอ้า มีเชือกแมงหลุดไปแล้ว แต่แม่งวิ่งอีก เร็วเนี่ย เฮียอยู่ด้วยเมื่อกี้แม่งวิ่งไปเลยเว้ย โอ้ ปวดเฮดเลย เจองี้ก็ปวดเฮดเลยสัตว์ เดี๋ยวนะ กูวางคันกับลอกไว้ไหนวะ อะไรมันขาดอะไร เบ็ด ไม่เข้าด้วย เฮียเสียดายเละปลาก็ไม่ได้เละก็เละ สัตว์ เฮียสายโคตรโก่งโกงเลย นี่สายใหม่นะเนี่ยกูเพิ่งขึ้นสายไปใช้ไป2 รอบเองไอ้เหี้ย โก่งโกงจัดโอ้แล้วกูแบบมือไวจัดไอ้เหี้ยหูตาไวจัดไอ้สัตว์โดดเลย <laughs> โดดเลยกูโดดเลยลึกไม่ลึกไม่รู้ว่ากูโดด เหี้ย ขาข้างหนึ่งกูเปียกเนี่ยไอ้สัตว์ เอ๊ะ ตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ยนะ <laughs> เอ๊ะตัวเนี้ยนะ ตัวแรกกู <laughs> เอ๊ะ ตัวเนี้ยเหรอปลาตัวแรก <laughs> โอเค เนี่ยนะปลาตัวแรกกูโอเค มาแล้วมาแบบนิ่งๆตัวเนี้ยนะ ปลาตัวแรกของวันตีมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยไปเลยอย่ามายุ่งกับกูเลยมึงไปไกลๆกูเลยสัตว์ ถอมาตั้งไกลสัตว์ เชี่ยไข่แม่งมาตีไว้วะ ตีไว้ซะเยอะเชียว เนี่ยเต็มเลยอะใครเขาตีไปวะ แต่ผมก็ยังแบบ เอามาได้ตัวหนึ่งนะไง โคตรจะไม่เหมาะเอามาตีอันนี้เลย คิดยังไงเนี่ย คิดยังไงวะเนี่ย โอ้ยไง ไปแล้วตบ โอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่วุ้ยใหญ่ปะวะ ใหญ่ปะวะ โอ้ยแม่งหลุดแล้วแน่นอนอ่ะโอ้โหเหี้ยแม่ง ไม่ได้วะ ไม่ดิ้นเลยอ่ะโอ้เหยื่อกูน่าจะไปด้วยอ่ะ หางโผล่เยอะเรียบร้อยครับ พอดียินเสียงอะไรไหม มันคือเสียงสะอื้นจากหัวใจ วันนี้อะไรวันนี้ วันนี้สุดจัด สีเขียวดีกว่าแต่สีขาวไม่นิ่ง ตรงนี้ต้องมีสักแต้ม ตีมานานแล้วเนี่ย <laughs> ตีมานานเกินไปแล้ว ฮะ ฮะ แหลกจัดไอ้สัส ปลาช่อนยังแหลก ปลาช่อนแหลกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แดงเถือกเลยดิเหี้ยเน็ตแล้วของมึงเนี่ย เฮ้ยปิงไงสัตว์เน็ตปิงอย่างเงี้ยแหละเหี้ยกูย้ายไป10ที่เลยทุกคน เฮ้ยแบบนี้ เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย โอ้ อาวเลโยโก โอเคครับทุกคนกลับมาแล้ว ตอนแรกก็กะว่าจะเข้าบ้านแล้วนะแต่ว่าไอ้เชี่ย คลิปนี้แม่งจะก่อยมากเลยถ้าจบเมื่อกี้ ได้ตัวเดียว คือวันนี้ อากาศไม่ค่อยดีนะแล้วปลากัดน้อยมากอีกอย่างคนตีโคตรเยอะเลยครับผมไปคลองไหนแม่งก็มีแต่แบบรอยตีเต็มเลยก็เลยกลับดีกว่าวะเหยื่อขาดไป4ตัวแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะขาดเยอะจังวะวันนี้ธรรมดาไม่ค่อยขาดนะ เฮียวันนี้แม่งดวงไม่มาวะก็เลยวนกลับมาตีแถวบ้านครับตอนแรกจะเข้าบ้านแล้วก็เลยวนนะไหนๆก็เฮียไหนๆก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ลองดูหน่อยครับกับหมาย ตรงแยกบางพูนะผมเคยมารีวิวกบไอ้กบอึ่งพิษกบอึ่งพิษ <laughs> วันนี้น้ำดีโคตรเลยครับน้ำตื้นมากครับผมขี่มาปลาเต็มเลยโอเค ต่อ พัก2ตรงนี้แหละที่กูจะหมาน แม่งเอ้ยยังมีอีกหมายนึง <laughs> อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮีย หมายสุดท้ายจัดจัด <laughs> หมายโคตรสิ้นคิดไอ้เหี้ย <laughs> ดูดิ หมายแม่งแบบไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีที่ตีแล้วอ่ะ ไม่ควร ไม่ควรจริงๆ ไม่ควรที่จะมาจริงๆ <laughs> สิ้นคิดชิบหาย คือตอนนี้ผมงัดทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ <laughs> ผมงัดทุกวิถีทางทุกหมายทุกเหมย <laughs> คือจะหาปลาอีกตัวหนึ่งให้ได้ นี่ก็มาไกลเกินไปแล้ว ไอสัตว์เอ้ย เย็ดเป็ด